ครับแม้ว่าผ่านไปแล้วกว่า สอง ชั่วโมงนะครับสำหรับเหตุเพลิงไหม้นะครับทางขณะนี้ไฟก็ยังที่จะลุกลามอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เบื้องต้นถือว่าเบาลงนะครับท่ามกลางการดูแลการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ขณะเดียวกันนะครับก็มีประชาชนนะครับแถวนี้มาติดตามอย่างใกล้ชิดครับเราไปดูบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับนี่เป็นบริเวณถนนจันทร์ซอย สิบเอ็ด นะครับอยู่ในพื้นที่เขตยานนาวานะครับขณะนี้ก็ยังคงมีประชาชนปักหลักที่จะติดตามความคืบหน้าของเหตุเพลิงไหม้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการกันพื้นที่นะครับไม่ให้ประชาชนนั้นเข้าใกล้นะครับเนื่องจากว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเราไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณอาคาร สิบ ชั้นนะครับณขณะนี้ก็ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่บริเวณชั้น หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ นะครับถือว่ามีเพลิงลุกไหม้นะครับขณะนี้ก็จะพบว่ากลุ่มควันเริ่มที่จะเบาบางลงนะครับแล้วก็เบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครก็ยืนยันตัวเลขนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนเป็นผู้หญิงแต่ยังไม่สามารถที่จะระบุรายชื่อได้นะครับว่าเป็นใคร และก็นอกจากนี้นะครับส่วนการรักษาของทางแพทย์นะครับขณะนี้ก็ได้มีการปักหลัก เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนหรือว่าผู้ที่จะได้รับความเสียหายนะครับขณะนี้ก็มีบางส่วนนะครับที่ถูกเจ้าหน้าที่นั้นออกมาได้แล้วนะครับเพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือที่โรงพยาบาลนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ยังมีติดอยู่ภายในอาคารคาดว่าอยู่ในประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับซึ่งซึ่งที่เห็นอยู่นะครับก็เป็นภาพของทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับซึ่ง มีอุปสรรคในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับอาจจะเกิดตะคริวเกิดขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็ได้รับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนการดูแลช่วยเหลืออำนวยความสะดวกทางด้านการจัดการน้ำนะครับของทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในของกรุงเทพมหานครขณะนี้ถือว่าน้ำมีจำนวนเพียงพอนะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับจากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับขณะนี้ก็ยืนยันนะครับว่าเพลิงเริ่มที่จะสงบลงแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะ มีการเข้าไปตรวจสอบได้ภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองพูดคุย กับทางเจ้าหน้าที่กันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังคือประมาณชั้นไหนบ้างคะ
คือตอนนี้การทำงานเนี่ยต้องเฝ้าระวังทุกชั้นนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่นะในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าทุกท่านพี่น้องสื่อมวลชนพี่ๆทุกคนก็เป็นห่วงเรื่องอาคารโครงสร้างถูกไหมฮะซึ่งผู้บังคับบัญชานะครับท่านป้องกันหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เหมือนกันก็ได้สั่งกำลังถอนลงมานะครับที่อยู่ในอาคารแล้วนะฮะเพื่อวางแผนแนวทางแล้วก็ประเมินนะครับก็จะมีส่วนในของของโยธานะครับกทมเนี่ยเข้ามาช่วยกันวิเคราะห์
ตอนนี้ตอนนี้ยืนยันได้ครับว่าตอนนี้เพลิงนี้สงบแล้ว
ใช่ครับผมเพลิงยืนยันตอนนี้คือเพลิงสงบแล้วยืนยืน ผู้เสียชีวิตเรายังไม่เจอฮะเราผมไม่สามารถบอกได้ว่ามีไม่มีนะครับเพราะเราไม่เห็น
ช่วงตอนที่วางแผนจะต้องทำอะไรกันต่อหลังจากนี้คะ
หลังจากนี้ก็คือเก็บเก็บเก็บรายละเอียดก็คือเก็บเก็บส่วนที่ยังลุกไหม้เขาเรียกดับฐานยังมีเท่าฐานที่ยังคงลุกไหม้เป็นจุดๆเล็กๆทั้งในห้องนอกห้องที่เราเห็นนะครับแล้วก็ดำเนินการทีม
ครับและนี่ก็เป็นเสียงบรรยากาศของเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปทำการ ดับเพลิงเมื่อสักครู่นี้นะครับ และก็ยังบอกว่าตอนนี้เพลิงก็เริ่มที่จะสงบแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยืนยันตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในนะครับ และก็บรรยากาศในขณะนี้นะครับบริเวณถนนจันทร์นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปิดกั้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ที่จะเดินทางเข้าออกนั้นเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเกิดอันตรายและก็อาจจะสร้างผลกระทบนะครับเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ และก็รวมถึงนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอในท้องที่นะครับก็มีการฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่า หากมีผู้ที่จะเดินทางมาบริเวณนี้นะครับควรที่จะเลี่ยงเส้นทางอื่นนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้บริเวณนี้พื้นที่แคบนะครับทำให้การทำงานนั้นยากต่อการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับและนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับบริเวณถนนจันทร์ซอย สิบเอ็ด ครับ